เป็นส่วนแห่งบุญให้ผลแก่ขันธ์มีความหมายอย่างไรคะ เป็นส่วนแห่งบุญ ดีมากนะให้ผลแก่ขันธ์ค่อยอธิบายตาม ถ้าเข้าใจเป็นส่วนแห่งบุญแล้วให้ผลแก่ขันธ์ก็จะไม่ยากนัก เป็นส่วนแห่งบุญก็ภาษาไทยก็บอกชัดๆถ้าก็แปลดีคำนี้ เป็นส่วนแห่งบุญก็คือเกิดส่วน เกิดส่วนเกิดภาคภาษาบาลีก็คือภาคียภาค เป็นส่วนปุญญปุญญภาคียา ปุญญภาคียา ก็คือส่วนที่ทำให้เกิดการชำระ ถ้าเข้าใจแล้วบุญเนี่ยหรือปุญญาเนี่ยแปลว่าการชำระจิตสันดานให้ให้สะอาดหมดจดผ่องแผ้วขึ้นไปเรื่อยๆเพราะเมื่อคุณปฏิบัติเป็นสาเป็นเป็นเป็น เสขบุคคลขึ้นไปเรื่อยๆก็ได้ส่วนแห่งบุญไปเรื่อยๆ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 จนกว่าจะหมดเกลี้ยงก็จบบุญอปุญญะ ก็คือทำสะสมอย่างมีสมาธิฐิ เป็นเสขบุคคลคือมีสมาธิฐิเป็นส่วนแห่งบุญให้ผลแก่ขันธ์ ที่ท่านกตาวิชาในมหาจตารีสกสูตรในมรรคองค์แปดเนี่ยพอสมาธิฐิแล้ว ก็จะปฏิบัติได้ส่วนแห่งบุญไปตามลำดับเป็นเสขบุคคลไปจนกว่าจะถึงอเสขะก็คือบุญจบ ส่วนแห่งบุญก็จบหมด เพราะงั้นก็ทำให้ขันธ์เจริญไปเรื่อยๆเป็นผลแก่ขันธ์รูปขันธ์เวทนาขันธ์สัญญาขันธ์สังขารขันธ์วิญญาณขันธ์ก็เป็นผล เป็นมรรคเป็นผลเป็นมรรคเป็นผลทำให้รูปสะอาดขึ้นสะอาดขึ้นเวทนาสะอาดขึ้นสัญญาสะอาดขึ้นสังขารสะอาดขึ้นวิญญาณสะอาดขึ้นสะอาดขึ้นไปตามลำดับ